ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะนะ แต่ว่ามันกินได้ทั้งเย็นทั้งร้อนละมั้ง ครั้งหนึ่งผมเคยให้เขาเวฟเขางง เขางง ผมก็เลยอ่ะกินก็กินเย็นแบบนี้แหละ 350 เยน นะครับ และนี่คือในรถ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นทั้งบ้านที่นอน แล้วก็เป็นทั้งชีวิตของผมด้วย ที่ต้องฝากไว้กับแม่ย่านางรถคันนี้ เอาละผมจะมาลองกิน เนี่ยมี บะหมี่เย็น ของแท้ ไม่ใช่ฮาจิบังนะ ญี่ปุ่นเลย เซเว่นในญี่ปุ่น ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ เพราะว่า ด้วยลักษณะ ความเป็นอยู่ ของผม แล้วก็การใช้ชีวิตที่เนี่ยมันต้องง่าย ต้องอิ่มท้อง ห้องน้ำห้องท่าต้องพร้อม อันนี้มันน่าจะเป็นสลัดนั่นแหละ แต่ว่ามีเส้น น้ำซอสเขาเหมือนถั่ว ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไร เหมือนใช้ถั่ว ผมเทหมดละ กันหก <laughs> ผมบ่นกับเพื่อนๆเสมอ มึงจะเค็มไปไหน แล้วแม่งก็เค็มจริงๆ แต่เค็มอร่อยกินได้ ผมเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินเค็ม ในนี้นะครับ มันก็จะมีเส้น อ้าว ไม่แกะ ต้องแยกก่อน โอเค นะครับ มีผักก็จะมี ผักกาดแก้ว ไอ้ส้มๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นเนื้อสัตว์ มะเขือเทศ ผักกะหล่ำปีฝอย เส้น เส้นเนี่ยกินที่ไหนก็อร่อยครับ เส้นเหลืองเส้นบะหมี่เนี่ยของญี่ปุ่นอ่ะ เขาทำดีฮะ เขาไม่ได้ทำแบบ เหมือนบ้านเราอ่ะ ที่แบบ 5-4 หมี่เกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่ละที่รสชาติแบบไม่เหมือนกัน อ่ะ แล้วก็มีหมู หมูเนี่ยจะเป็นหมูต้มหมูลวกก็แล้วแต่ นะครับ คลุกให้เข้ากันก่อน ไปครับ นึกออกแล้ว เขาเรียกมิโซะ ไอ้น้ำเมื่อกี้อ่ะ มันไม่ใช่น้ำสลัด น้ำมิโซะ ใส่งาหอมดีครับ มันๆ เค็มๆ ที่นี้ไม่กินหวาน สีส้มๆไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่คาวมันๆ นุ่มๆ เขาบอกว่า เวลาเราไปกินอะไรที่ไหนเนี่ย อย่างร้านราเมนเงี้ย ถ้าเรากินแล้วก็แบบซูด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 เสียงซูดซาดซูดซาดเนี่ย เจ้าของร้านเขาจะชอบ นั่นหมายความว่า อาหารของเขาอะถูกปากลูกค้า มะเขือเทศ นี่ผมปิดกระจกรถหมดเลยนะ ไม่ไหวหนาว ตอนนี้ 11 องศา เสื้อผ้าผม 3 ชุดครับ เป็นกันหนาว 2 ตัว แล้วข้างในก็เป็นเสื้อลำลอง พอกินเสร็จแล้วอ่ะ ก็เอาพวกขยะเนี่ยเก็บให้หมดเลย ไปทิ้งในเซเว่น พูดถึงขยะทุกที่เลย แม้กระทั่งร้านในเซเว่น เขาจะแยกตู้กันเลยนะ พลาสติก กระป๋องแคน อยู่ด้วยกัน กระดาษแยกออกมา ขวดพลาสติก กระป๋องแคนอยู่ในถังเดียวกัน แล้วก็ กระดาษ แล้วของจิปาถะที่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะที่มันสามารถใส่รวมกันได้ก็ไปอยู่ในนั้น แล้วก็ ขยะอันตรายพวกแก้วพวกอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นอีกถังหนึ่งนี่คือการคัดแยก แล้วมันทำให้บ้านเมืองเขาอ่ะสะอาด ของเปียกของเปียกก็อยู่โซนของเปียกอีก แล้วมันทำให้ เจ้าหน้าที่พนักงานที่เก็บขยะ เขาจะเกิดความปลอดภัยสูงมาก เพราะว่า เขา เวลาเขาจะหยิบอะไรเนี่ย มันถูกสกรีนจากประชาชนแล้วส่วนหนึ่ง ว่าอันนี้ขยะแบบปลอดภัยนะ เป็นกระป๋องเป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย ดูคลิปผมอะ ยาก ที่ผมจะไปนั่งโชว์นั่งกินปลาดิบ ไม่ครับ ผมเคยกินแล้วระดับโรงแรม5ดาว ปรากฏว่าผมคิดถึง ซูชิที่บ้านเรามากกว่า แปลกไหม บางที่ก็ไม่ได้สดจริงนะครับ แม้กระทั่งที่ญี่ปุ่นเนี่ย เหมือนฝรั่งอ่ะ รู้จักผัดไทย รู้จักต้มยำกุ้ง แต่มันไม่ได้หมายความว่าอร่อยทุกเจ้า ที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกันครับ ไม่ได้กินโชว์นะ นิสัยผมเป็นแบบนี้ กินนะอย่าเหลือ พ่อแม่ปู่ย่าตายายผมสอนมา ทรัพยากรทุกสรรพสิ่งบนโลก ล้วนมีคุณค่าใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด จะว่าผมงก <laughs> ก็เรื่องของคุณ แต่ผมเป็นแบบนี้ กินน้ำจากไทยก่อน คิดถึงครับ อ่ะ ลองน้ำอาซาฮี เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เออ น้ำเขาอร่อยเหมือนกัน <laughs> อร่อยกว่าน้ำกรองน้ำก๊อกที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ไม่เป็นไรอันนั้นของฟรีไม่อันตรายกินไปเถอะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำงานต่อขอบคุณมากที่ดู